การเปลี่ยนแปลงทศวรรษถ้ายกตัวอย่างนะคะ ก็คือยกตัวอย่างทศวรรษที่ 19 และทศวรรษที่ 21 Century 19 กับ Century 21 นะคะมาเริ่มกันเลยนะ ทศวรรษที่ 19 ถ้าสมมุติเราต้องการหาความรู้เนี่ยเราต้องไปหาความรู้ที่ห้องสมุดใช่ไหมต้องไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหนังสือเราต้องไปเปิดหนังสืออ่านเพื่อที่จะหาความรู้ แต่ทศวรรษที่ 21 ไม่ใช่ เราต้องไปที่ไหน เราจะต้องไปที่ Google เราสามารถ search หาความรู้ได้ที่ Google เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเราเนี่ยไปที่ห้องสมุดแห่งชาติ หรือไปที่ห้องสมุดใด ๆ แล้วแต่ whatever ไม่ต้องแล้วนะ ตอนนี้เราสามารถที่จะเข้าไปที่ Google ได้นะคะ หรือเข้าไปที่ YouTube ก็ได้สำหรับคนที่ต้องการฟังทั้งเสียงแล้วก็เห็นทั้งภาพใน YouTube เขาก็จะมีภาพประกอบนู่นนี่นั่นนะคะ อย่างพี่เป้เนี่ย พี่เป้จะจดจำอะไรได้ด้วยตานะคะ ไม่ใช่ได้ด้วยเสียงนะ เพราะว่าคนเรามันต่างกันบางคนเนี่ยจะจดจำได้ด้วยตาด้วยการอ่านหนังสือด้วยการมองภาพ การเห็นภาพแหละมันถึงจะจดจำได้ บางคนแค่ฟังเสียง แค่มีเสียงเข้าหูมันก็สามารถที่จะจดจำได้แล้ว แต่บางคนก็ต้องเห็นทั้งภาพทั้งเสียง การเปลี่ยนแปลงตรงที่ว่าทศวรรษที่ 19 เนี่ย ถ้าเราต้องการหาความรู้เราไปที่ห้องสมุด เราอ่านหนังสือ เราเปิดหนังสืออ่าน เราจะได้ความรู้ เราจะได้article ใหม่ๆ ความรู้ใหม่ ๆ ที่คนที่รุ่นก่อนหน้าเราเนี่ยเขาเขียนลงไปในหนังสือเพื่อถ่ายทอดให้กับคนรุ่นหลังได้อ่านประสบการณ์ หรืออะไรต่างๆ วิสัยทัศน์ต่างๆ หรือประวัติศาสตร์ต่างๆ เราสามารถที่จะไปหาความรู้ในหนังสือได้นะ แต่ทศวรรษที่ 21 น้องๆ หลานๆ เหลนๆ ต่างๆ เนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าห้องสมุดแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเปิดหนังสืออ่านแล้ว น้องสามารถที่จะดาวน์โหลดทางอีบุ๊กได้เลย หรือไป search หาใน Google ได้เลย หรือไปหาใน YouTube ได้เลย YouTube ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ความบันเทิง มันก็จะมีเรื่องของ education ด้วยนะคะสำหรับน้องคนไหนนะที่เหมือนพี่เป้อะก็คือว่าไม่สามารถที่จะจดจำได้แค่เสียงนะคะ จะต้องจดจำด้วยการเห็นภาพนะคะ ด้วยการอ่าน ด้วยการเห็นภาพเนี่ย มันจะจดจำได้ดีนะ เพราะฉะนั้นนะในปัจจุบันเนี่ยมันคือ Century 21 มันไม่ใช่ทศวรรษที่ 19 มันทศวรรษที่ 21 แล้ว พี่เป้กำลังจะสื่อให้น้องๆเห็นว่าเราจะต้องมีการตื่นตัวในการเปลี่ยนแปลงโลกได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องตื่นตัวในการเปลี่ยนแปลงโลกตรงไหน ตรงที่ว่าสมัยก่อนถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรู้ก็คือนั่นแหละเราต้องเข้าห้องสมุดใช่ไหม แต่ถ้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเพลงล่ะ ถ้าเพลงสมัยก่อนเขาก็จะไปที่musical music ที่เป็น hall ใหญ่ ๆ มันมีวงออเคสตรา มันมีแบบการเล่นเปียโน การสีไวโอลิน เป็นวงออเคสตราใหญ่ๆอ่ะที่แบบเราจะต้องถ้าเราอยากฟัง music อยากฟังเพลงเนี่ย เราจะต้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปใน hall ใหญ่ ๆ เพื่อฟังเพลงพวกนั้นใช่ไหม หรือแม้กระทั่งไปคอนเสิร์ตต่างๆ เราก็ต้องซื้อตั๋ว แต่ในทศวรรษที่ 21 เรายังไง เราสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ ดาวน์โหลดจาก JOOX ดาวน์โหลดจากSpotify Amazon Music หรือ Apple Music ต่างๆ นานา whatever นะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดลงในเครื่อง iPod iPad มือถือของเราได้ง่ายๆนะ เพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีอินเทอร์เน็ตแล้ว โลกอนาคตเนี่ยมันยิ่งที่จะล้ำมากกว่านี้ ในเรื่องของ Metaverse Metaverse คืออะไร Meta คือ Beyond Verse คือ Universe รวมกัน Metaverse คือการ Beyond อะในโลกอนาคตที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกเราไป เพราะฉะนั้นน้องจะต้องตื่นตัวนะคะ เกี่ยวกับโลกอนาคตอ่ะการเปลี่ยนแปลงหน้ามือเป็นหลังมือ ทุกๆ 5 ปี ทุกๆ 4 ปีที่พี่เป้บอกมันมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากนะ น้องจะต้องแบบศึกษาหาความรู้เอาไว้น้องต้องปรับตัว flexible ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบ มีการเปลี่ยนแปลงอ่ะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไม่แบบหัวโบราณจนเกินไป ไม่ยึดติดอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งจนเกินไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า flexible นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินเหมือนกัน การเงินเมื่อก่อนเนี้ย ทองคำมันจะมีมูลค่า มันจะแบบมี value มาก ย้อนไป 1,000 กว่าปีเนี่ย ยุคสมัยโรมันใช่ไหม โรมันน่ะเขาก็จะมีการแข่งแย่งทองคำกัน แข่งแย่งอาณาเขต เพื่อที่จะไปรบเพื่อขออาณาเขตเป็นของตัวเอง แล้วก็โกยทองคำกลับมาที่ประเทศของเขานะคะ เมื่อก่อนอย่างพม่าเหมือนกัน เราไม่รู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงเนอะคนพม่าเขาบอกว่าเราไปแย่งทองเขา เราก็ไปบอกว่าพม่ามาตีเมืองเราแล้วก็มาแย่งทองเรา มาแย่งทองคำเรา ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ไงว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกใช่ไหมคะใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะทองคำมันก็เป็นสื่ออีกสื่อหนึ่งอะที่มันรุนแรงอะนะคะ ที่มันแบบเกิดสงครามได้เกิดความรุนแรงกันได้ แล้วทองคำเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะโยกย้ายระหว่างประเทศ มันมีการโยกย้ายที่ยาก มันมีกฎหมายของแต่ละประเทศนั้นๆนะ เรื่องของเงิน fiat เหมือนกัน เรื่องของเงินธนบัตรรัฐบาลเหมือนกัน อนาคตมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ใช่เราจะต้องใช้ธนบัตรรัฐบาลดูอย่างทุกวันนี้ดิ เราแทบจะไม่ต้องถือเงิน fiat ถือเงินพันธบัตรรัฐบาลเลยเพราะว่าอะไร เราสามารถโอนจากมือถือได้เลย ทุกวันนี้คน 7,000 ล้านคนใช้อินเทอร์เน็ตไปแล้ว 5,000 ล้านคน เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยโลกอินเทอร์เน็ตมันมีอิทธิพลมากต่อโลกเรามาเนี่ยเขาก็คิดค้นมาแล้วอ่ะเรื่องของชิปอ่ะที่จะฝังไปในหัวสมองของคนช่วยเรื่องของคนที่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์สามารถที่จะกลับมาเดินได้ สามารถที่จะคือพูดง่ายๆตอนนี้ เราสามารถที่จะฝังชิปเข้าไปในสมองคน แล้วก็สามารถ เอาชิปอันนั้นน่ะ คล้ายๆกับ AI อ่ะสามารถที่จะแบบปลูกชิปอันนั้นน่ะทำอะไรแบบสั่งคนพูดง่ายๆคืออนาคตเราอาจจะแบบเป็น robot ไปเลยก็ได้นะอันนี้ไม่รู้นะในอนาคตแต่ว่าเราก็ต้องตามโลกให้ทัน เพราะฉะนั้นถ้ามาพูดถึงเรื่อง bitcoin นะคะ bitcoin มันเป็นสิ่งที่ ทุกวันนี้มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะที่น้องคนไหนพอมีกำลังเนี่ยน้องจะต้องศึกษาเรื่อง bitcoin เอาไว้ แล้วก็ศึกษาเรื่องของ Metaverse เอาไว้นะคะทำไมพี่เป้ถึงต้องมาโฟกัสเรื่อง bitcoin เพราะว่า bitcoin ตัวนี้นี่แหละ มันยิ่งกว่าทองคำตรงที่ว่า bitcoin มันมีแค่ 21 ล้าน bitcoin เท่านั้นเองนะ ส่วนทองคำเนี่ยมันสามารถขุดได้เรื่อยๆตราบใดที่ทรัพยากรมันยังมีให้ขุดอยู่ แต่ bitcoin เนี่ยเขาตั้งขึ้นมาแล้ว 011001 เป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์เนี่ยทางคอมพิวเตอร์เขาเรียก The Matrix ใช่ไหม0110 เนี่ย พวกเนี้ยเขาสามารถขุด bitcoin ได้แค่ 21 ล้าน bitcoin แล้วตอนนี้มันใช้ไป 18 ล้าน bitcoin ในอนาคตทุกๆ 4 ปีเนี่ย bitcoin มันจะถูกขุดได้น้อยลง แต่มันจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นน่ะเขาให้ขุดได้ถึง 100 ปีเลยนะ แล้วมันก็เหลือแค่น้อยนิด เพราะฉะนั้น bitcoin เนี่ยมันจะมีมูลค่ามากกว่าทองคำ ทองคำมันขุดได้แล้วขุดได้อีกมัน harder คือ bitcoin เนี่ยมัน harder มากกว่าทองคำนะคะ แล้วมันก็สามารถที่จะถือ hard wallet ถ้าพี่เป้มี bitcoin อยู่ใน hard wallet อันเนี้ยสามารถที่จะบินไปทั่วโลกได้เลย โดยที่พี่เป้มีเงินอยู่ใน hard wallet ในตอนข้ามถ้าทองคำยังไงล่ะ พี่เป้สามารถใส่ทองคำเป็นเส้นสองเส้นแล้วไปแลกเป็นเงินที่นู่นเหรอ ทองคำมันไม่สามารถที่จะโหลดใต้เครื่องบินไปแบบเป็นกระเป๋ากระเป๋าได้นะ มันผิดกฎหมายนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมัน flexible ยากอะ่ะ มันไม่เหมือน bitcoin bitcoin มีแค่ hard wallet มีแค่ password มีแค่รหัส เราสามารถบินไปไหนทั่วโลกได้นะคะ น้องคนไหนยังไม่เห็นความสำคัญของ bitcoin ให้ไปศึกษาเรื่อง bitcoin นะ เพราะว่าในอนาคต bitcoin เนี่ยมันจะมีความสำคัญของโลก Metaverse มากๆนี้นะคะ พี่เป้จะมาบอกน้องๆนะว่าโลกสมัยปี Century 19 กับ Century 21 เนี่ยมันเปลี่ยนชุบไปอย่างนี้เลย กล้องมือถือเมื่อก่อนนี้อ่ะกล้องเกี่ยวกับโกดักอะที่เป็นกล้องพวกถ่ายภาพอะค่ะ มันก็เปลี่ยนมาเป็นกล้องดิจิตอลกล้อง GoPro กล้องมือถือต่างๆ นานา แล้วยังไงล่ะ มันโกดักเขาตามโลกไม่ทันไง เพราะนั้นโกดักเขาก็ bye bye หายไปจากวงการโกดัก มือถือเหมือนกัน เมื่อก่อนนี้มันเป็นมือถือแบบกดแบบใครทันแบล็คเบอร์รี่มั่งแบล็คเบอร์รี่มันเป็นแบบกดที่แบบโหฮิตมาก popular มาก แล้วตอนนี้เป็นยังไง ปุ่มกดแทบจะไม่มีในสมาร์ทโฟนเลย ก็คือ iPhone เนี่ยเขามา disrupt BlackBerry BlackBerry ตอนนี้เป็นไง bye bye หายไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไวมาก เรานะ ถ้าน้องคนไหนที่อยากที่จะทำธุรกิจนะคะ หรือไม่ใช่แค่แบบนั่งนั่งนอนนอนอยู่กับบ้านเฉยๆ เราควรที่จะตามโลกให้ทันนะ ว่าตอนนี้โลกมันก้าวไกลไปถึงไหนแล้ว ถ้าเราตามโลกไม่ทันเนี่ย เราจะเหมือนพวกแบล็คเบอร์รี่หรือไม่ก็พวกฟูจิพวกโกดักพวกนี้นะคะ คือมันแบบหายไปไหน หายไปจากวงการนี้ได้ยังไงนะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้พี่เป้ก็มาฝากไว้นะ ฝากตรงที่ว่าให้น้องเนี่ยก้าวตามโลกให้ทัน ทศวรรษที่ 19 มันเป็นยังไง ตอนนี้ทศวรรษที่ 21 มันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ สมัยยุคที่แบบทองคำเฟื่องฟู อนาคต ทองคำไม่เฟื่องฟูแล้วนะ สิ่งที่เฟื่องฟูในอนาคตคือ bitcoin ค่ะพี่เป้ฝากให้คิดตรงนี้นะว่า bitcoin มันจะเฟื่องฟูจริงหรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเรื่อยๆนะคะ ในเพจพี่เป้นะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องของการทำธุรกิจในโลกอนาคตในโลกของ Metaverse ติดตามเพจพี่เป้ไว้แล้วก็ให้กำลังใจพี่เป้นะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาให้พี่เป้ด้วยนะคะ ยังไงแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย